สบายดีมูคูทุกคนเนะาะมื่อนี่เขากบมาลงใหม่ธรรมชาติอยู่น้ําของหาก็มาหอดเดี๋ยวเอาสิลงเด็ะสสชมเลย อะจะไหนมาจัมผลงานเนาว่าาอ,อีกกินหนูกินกได้หรือยวผมได้มา嘛ากินเข่ากันโอ้สบายเอาลงเบ็ดแล้วล่ะเดี๋ยวมากินเข่ากันเศร้าเลย นุ่งว่าชีได้ป่าป่ะรถมันแห้งพุด่ดนุเล็กสามคันมัน้งเนาะสองสามเดี๋ยวเราไทยไทยบรรยากาศให้เบิรงเนาะบรรยากาศรอบ นี่คือปากหน่วยใหม่ที่ว่าเขามาปากหน่วยอยู่บ้านนาไฮแล้วหลังสถานีดาวเทียมยู่พุ่นแต่นี่ขาเจ้าเสียอนหนึ่งเบียดล้อกับประมาณสองสีสจ็ดคันลงลงน้ำแของลงสามคันเขาน่ะตุกน้อยพากับคนน้อยที่เก่าเป็นพอตลอดงามีนา นไก่พูนคือขวามีสภาพลาวไทยหนึ่งข้ามนของคายเดี๋ยวไปพายเบิ่งผลงานานะ่ะของไอ้แกะเพิ่นลงตีเสาพูนเดี๋ยวเดี๋ยวเดวพาไปเพิ่นลงหลายคันไ้เพิ่นน่ะบอลหมานเพิ่นเพิ่นว่าวันนี้เพิ่นกับหมาตัวใหญ่ยังเหนื่อยพาเดี๋ โตแล้วหาว้าหกโลเมื่อวานเนี่ยโอ้โอโลงหลายคันเยอะหน่อยสองสี่หกเจ็ดคันหกคันเดี๋ยวพามาเบิ่งผลง,งานเราเนี่ยเป็นมาได้สซาใส่ผลง,งานน่ะโอ้สามตัวปลายังกาะขาวอ่ะ ของของเขายังได้ศูนแต้มยังเขาเนะบอลัดโยบรรยากาศวิวดีวิวดีแต่ว่าลงได้ได้สองบอลน,นะอยบอลเราเนี่ยกับอยบอลข่อยโย เพราะว่าเป็นอย่างคือว่าลงได้แต่สองบอนกันเพื่อนมันมีเพียรเพียกลายเนาะหรือว่าอยู่แถวนี้ขาเจ้าโบสไทให้หาให้หากินน้ำกันเห็นไหมเห็นว่าพอได้ซิดเดือดอยู่แถวนี้ขันไก่บอลคอยซิดเห็นกับกับโบได้เพราะเพียกลายเต้นหนีเพียรเต้มาอยู่นี่มีหนึ่งสองสามสี่เพียรไว้ตัวนี้ใครสนใจก็ มาได้มาเองก็อยู่หลังสถานีดาวเทียมบ้านนะไฮปากห่วยเลยตัวนี้มันมาเ้อมันมาเ้ออ่ะเดี๋ยว,ยว,ยวกลับไปเบอร์ของเขาต่อติดตามผลง,งานเขาวา่ามันนี่สีได้ปล่าวะ ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วป่ายังเงียบกริบเลยป่ายังมุ้ดกิ่นเลยโอ้ลมแห้งหลายมีดิหาเบิ้งอาการมาคันเป็นเสี่ยกอะประมาณสองสามโมงขึ้คืนเพราะว่าลมลมลมแห้งหลายลมลมเสียบลม กันว่าปลาจะกิน ากนินแห้งปลาหยางสุดยอดเลย มอาอีกละคันที่สองนึกว่ามันป่ากินอนนี้สาว่าชื่อแอดแมนป่ารุ่ยง,รรงยาป่ารุ่งยาดทุกยางยา สวยแล้ออวลมาเด้อกินข้าวปเนี่ยอ้ยกินข้าวกัปลาโบกินเนี่ยไปมาวอาหารจา่าละกนี่ลาบเป็ดลาบไก่กับอ่าหัวซิ้นหมู กินเขาชว่วยส,บส,บสบิบสองม้วนละแซ็ปเซ็ปเดี๋ยวเขากินเขาชว่วยแล้วเอาลุยต่อเบิงไปอีกยักษ์สองชั่วโมงประมาณสองม้วนคันยังป่ายังมดดุดกินกกนี่เท่าไหร มื่อหน้าเขาเนี้มาแก้มือใหม่น,เน้เพราะว่ามืนอนี้ลมมันแห้งหลายลมนะ่ะ มันมันพอยิ่ยมะฮะมืมเบอร์เรายืมเบอร์เราเลยทีว่ามาซิดเบียร์ยังนะอ่าให้หักษาความสะอาดน้ำกันเนาะอ่าชิ้นใหญ่ที่ว่าเขาเอามากะกะเก็บเก็บให้เบิดเนาะน้าลูกเอาถุงยางเอาไว้เก็บชิ้นใหญ่ไหมเก็บชิ้นใหญ่ไปจุดไฟนี่เอาเอาใส่ถุงกันซ่อนซ่อนนั่นกันไงเอาใส่ถุงไปเลยเออพูดพูดถุงนาะ นี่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 ได้ขี้งเงียนะนี่เลยกองนาะเออไปพูนเก็บเก็บเก็บนี่นี่นี่คิ้งเงียนะนี่เนาะผู้ใดที่ว่ามาสิบแล้วก็ให้หักษาความสะอาดช่วยกันเนาะไอเก็บเอาโฟมนี่ลูกเก็บเอาแล้วคอจีบจูดมันนาะเก็บเอาเบิรพวงยางกันเนาะนี่โฟมขาวๆเก็บเอาเบิร์ตแล้วเเอาดี๋ยวพูนตุกเสติงอยู่พูน นี่นี่ทุกทุกสติงเงี้เจ็บเอาไว้ฮะควรผงกินใหญ่ย,ยุคคู่ครับคุณน,น่ะไช่เก็บนี่นี่ยุคคู่นเ,น,เ,ยยนะน,เนี่ยผมกินใหญ่นะตัวท้องกินข้าวนี่นอนันผงขนมอันยุคข้าง,งควรลูกเก็บเอาไปจูดไฟ น้ำหูง,งามตาเวลาเฮามาเท่าน้ะเฮากับมันจะสีสะอาดปิดต,ตาเช็ดตายยังฮะนะติดจ <Okay. S 1> ังต่อมาสีเนะาะจกแม้นยังตัวแม้นยังเออกองนี่เห็นจะพ่อสีจุดเชียร์เตมอยู่ประพันเก็บจักกองนมกองยังเตี้ยหมดก็อยากองเงียบสูบหลายกององียบสูบนี่ สีเมือกทำความสะอาดเพื่อผู้อื่นมาเสียดมาอย่างเขาสบ,สบายเนาองน้ำหงัน,นตา โซคิงหยาใั่ไยไริหยาเจ็บเก็บออกมาเก็บออกมาเบอร์คหยาน่ะมาใส่ไหมพนแก่ฟางพไอ้นแก่บนพูนสอบมาใส่งหยาน่ะเออนีเก็บเบอดขี้งหยามาใส่ถือว่า สะอาดไปหลายเต๋าปูนทางนั้นเอาละทางนั้นนไปง่ายปะของของเขายังมิดอยู่ในึ่สามพันเลย no meu นี่กับเวลาสองโมงไปเข่าสามโมงละกับเป็ดเด็ดกับบ้านมันนี่ได้สูตรแจ่มเลยนะหรือว่าบาได้ปากตัวปลาพวกกินลม้ลมล้มเนียแห้งแน่มันนี่เดี๋ยวคันเ้ามีโอกาสหน้าเขาสีมาซ้ำมาซ้ำหมายกอมาแก้มือเอาได้กับติดตามได้แล้วไปเจอกันคลิปหนะ้า